สวัสดีเพื่อนที่รัก Bitcoin และ Altcoin ทุกคนนะครับ พบกันอีกแล้วในช่อง B Forrest วันนี้ผมก็จะมาวิเคราะห์เหรียญ Bitcoin และ Altcoin นะครับ ตัวแรกที่ผมจะมาวิเคราะห์ก็คือตัว Bitcoin Bitcoin ก็ตอนนี้พักก็เหรียญ Altcoin ผมว่าบางตัวอาจจะขึ้นมาปรับตัวบ้าง แต่ตอนนี้ถ้าเราดูจริงๆ Bitcoin เขาก็ไซด์เวย์นิดเดียวแล้วก็พักตัว ผมก็รออย่างเดียวว่าเออนะเขาจะขึ้นทะลุไปเลยไหม ถ้าเขาขึ้นทะลุไปเลยก็เหรียญเอาคอยหลายๆตัวผมว่าเริ่มปรับตัวขึ้น ก็ต้องภาวนาให้เขาปรับตัวขึ้นก็แล้วกัน Bitcoin โอเคนะครับ ตัวต่อไปก็จะมาวิเคราะห์ตัวเนีย ตัวเนียก็ถ้าใครดูภาพรายวันตอนนี้เขาก็ปรับตัวขึ้นมาไม่มาก ผมก็จะมาดูสี่ชั่วโมงก่อนนะครับ สี่ชั่วโมงถ้าเราดูดีๆนะครับ คือเขาขึ้นมาชนเส้นเทรนไลน์ แล้วเพื่อนๆก็ตีฟิโบกำกับไปด้วย เราเอาที่เขาปิดแท่งโซนโซนนี้นะครับ แล้วลากลงมาที่ไส้ของเขา ถ้าเพื่อนๆดูนะครับ รอบนี้เขาลงมาปุ๊บ ขึ้นไปชนที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดหนึ่ง แล้วก็ใกล้จะชนนะครับ ไม่ได้ชน แล้วก็พักตัวลงมาตอนนี้ที่เขาพักมาที่ ยี่สิบสามจุดหกศูนย์ หรือประมาณราคา แปดจุดหนึ่งสาม แล้วก็ปรับตัวขึ้นไป ส่วนตัวนี้แหละครับเพื่อนๆ คือถ้าหากเขายืนเหนือ สามสิบแปดจุดสองศูนย์ คือต้องยืนนะครับ สี่ชั่วโมง หรือว่าหนึ่งวัน หนึ่งวัน หนึ่งชั่วโมงผมจะไม่นับนะครับ ผมจะนับ สี่ชั่วโมง และก็หนึ่งวัน ถ้าเขายืนเหนือในโซน สามสิบแปดจุดสองศูนย์ ได้หรือราคาประมาณ แปดจุดสี่หก ก็มีโอกาสสูงที่เขาจะปรับตัวขึ้นไปยืนเหนือ เก้าจุดศูนย์ ดอลลาร์ ก็คนไหนที่คิดจะเล่นสั้นก็ต้องดูภาพรายวันและก็รายสี่ชั่วโมงด้วยนะครับ ส่วนถ้าผมนับเวฟจริงๆ คือตอนนี้เขาก็จบแล้ว จบขาลงของเขาแล้ว ถ้าผมนับก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ผมก็งงๆเหมือนกันว่า อืม เขาจะลงมาปิดไส้ไหม หรือเขาอาจจะทิ้งไว้อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เพื่อนๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะสังเกตตัวนี้ก็คือ เขายืนเหนือเส้นเทรนไลน์แล้วก็พักตัวไซด์เวย์ไปสักพักพักหนึ่ง ส่วนตอนนี้เขาอยู่เวฟหนึ่งลงสอง แล้วตรงนี้เป็น A B B ยกสูงลง C รหัส C นี่มันก็จะมี A B C ลงสอง มันก็จะมีห้า ห้า สาม บางครั้งก็มีห้า ห้า ห้า คือลง A ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขึ้น B หนึ่ง สอง สาม หรือบางครั้งมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ลงขา C ขานี้คือหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า มันก็มีหลายกรณีนะครับ คนไหนที่ศึกษาเรื่องเวฟก็ ลองไป พยายามดูผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมาก ตัวเนี้ยก็ คนไหนที่อยากจะเล่นผมว่าให้เขาทะลุเส้น trend line ถ้าเราดูเขาก็ลงมาลงมาเรื่อยๆ เป็นรูปริม เล็กๆน้อยๆ ก็รอปรับตัวขึ้นไป โอเคนะครับ ตัวนี้ผมว่าไม่มีอะไรมาก คนที่ช้อนไปแล้วก็ รอเขาปรับตัวขึ้นอย่างเดียว โอเคนะครับ ตัวนี้ผมก็ยังยืนยันตลอดว่าตอนนี้หนึ่งสองขึ้นเว็บสามใหญ่ ต่อไปเราก็จะเห็นภาพ เล็กกระจิ๊ดเดียว นี่ตรงนี้เล็กนิดเดียว นี่ เราจะเห็นว่าเขาเป็นเวฟสาม ตรงนี้จะเป็นเวฟเล็กๆแล้ว โอเคนะครับ ตัวต่อไปคือตัว อี วี เอ็กซ์ ตัวนี้ก็ ตรงนี้เป็นเวฟหนึ่งนะครับ มันขึ้นสูงทั้งนิดหนึ่ง แล้วลง A B C คือสอง ตรงนี้ก็หนึ่ง สองเหมือนกัน A B ลง C ตอนนี้เขาจบเวฟสองของเขาแล้ว มันนับยากตรงนี้ตัวนี้ แต่ว่า คือถ้าคนที่อยากจะเล่นแบบสั้นๆน่ะ เพราะตัวนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูมันก็จะกระชากขึ้นไป ถ้าใครคิดอยากจะซื้อจริงๆ คือให้เขายืนแท่งเหนือราคา ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ตัวนี้ผมว่ามีโอกาสสูงที่เขาปรับตัวขึ้นไปเลย ตัวต่อไปก็จะเป็นตัว เอ เอ วี อี ตัวนี้ถ้าเรานับก็เป็น สาม สี่ นับยากตรงนี้ตัวนี้ สาม สี่ ห้า แล้วก็หนึ่ง ลง A B C ขา C นี่ครับ มันจะมีรหัส ห้า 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 มาลง A คือ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วขึ้น B ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตามสไตล์มัน แล้วก็ลง C ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตอนนี้เขาลงมา เขาลงมาแล้ว แล้วเขาขึ้นไป หนึ่ง สอง นี่เพื่อนๆ หนึ่ง สอง นี่คืออาจจะลงลึกก็ได้ เพราะว่าโซนขา C นี่ มันเป็นอะไรที่อธิบายยากมากว่ามันจะลงลึกก็ได้ ไม่ลงลึกก็ได้ มันแล้วแต่คนซื้อและคนขายที่มันเกิดเป็นเวฟอย่างนี้ได้ คือเรานับความโลภและความกลัวของคนนะครับ ตัวนี้ก็ใครจะมาช้อนก็คือราคา สองร้อยสิบเก้า ดอลลาร์ ผมว่าทรงของเขาดีนะครับ แต่ต้องรอให้เขาจบเวฟสองใหญ่ก่อนนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัว บี เอ แอล บี เอ แอล เราก็จะนับ นับตรงนี้เป็น หนึ่ง ลง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หนึ่ง ลง A B C ตอนที่เป็น A B C ถ้าเราดูสังเกตดูดีๆนะครับ คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เห็นชัดใช่ไหมครับเพื่อนๆ แล้วมันขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม อยู่ในโซนโซนนี้ B มันนับเป็นรหัส ห้า หรือ สาม ก็ได้นะครับ คือบางครั้งถ้าเราดูภาพรวมรายวัน มันเหมือนนับเป็น หนึ่ง สอง สาม แต่ถ้าเราดู สี่ ชั่วโมง มันนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ได้เหมือนกัน มันแล้วแต่มุมมองของคนนะครับ C ก็นับเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้ สี่ แล้วก็ ห้า ตัวนี้ก็เป็น หนึ่ง ลง สอง ก็ ลง สอง ก็รหัส A B C ตัวนี้ใครจะเล่นผมว่าตีเส้น trend line ตัวนี้ตัดขึ้นไป แล้วก็ลงมารับในราคาต้องประมาณนะครับ คือ สิบเก้าจุดสี่ศูนย์ ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวซูชิ ก่อนหน้านี้ผมก็ให้เป้าไปที่ เจ็ดจุดแปดหนึ่งสี่ แล้วมันก็หลุดลงมา ซูชินี่คือขา C นี่ลงลึกมากๆเลย ก็เรานับเป็น หนึ่ง ลง สอง ตรงนี้เป็น A B C ก็ ลง A ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ หนึ่ง สอง ตรงนี้ สาม แล้วลง สี่ ตรงนี้ สี่ ขึ้นหน้า ก็คือ B แล้วก็ลงใหม่ครั้ง C ก็ตรงนี้ก็ มันมีโอกาสลงอีกนะครับ ซูชิ โคตรน่ากลัวเลยตัวนี้ ตอนที่ผมไปดูฝรั่งเขาวิเคราะห์ มันมีความเป็นไปได้ที่จะขึ้นไป หนึ่งร้อย กว่าดอลลาร์ แต่ตอนนี้เราเอาแค่ปัจจุบันก่อนนะครับ ไม่เอาเรื่องอนาคต คืออนาคตมันเป็นสิ่งที่คาดการณ์ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆ แต่ปัจจุบันคือ เราสามารถคาดการณ์ได้ว่าเออนะ มันจะเป็นยังไง ถ้าเราดูนะครับ ซูชิคือก็ลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็จบโซนโซนนี้ แล้วทำ หนึ่ง สอง แบบเล็กๆมากๆเลย ก็เราสันนิษฐานได้ว่าเขาอาจจะจบแล้วก็ได้เหมือนกัน หรือ หนึ่ง สอง ตรงนี้เขาจะลงมาอีก ยาวๆก็ได้ เพราะจบ ขา C แล้วก็จริงแต่ หนึ่ง สอง ตรงนี้มันบางครั้งมันมีโอกาสที่จะลงมา ตัวซูชิก็ต้องเฝ้าระวังสักนิดหนึ่งว่า เขาจะปรับตัวเมื่อไหร่ แต่ถ้าใครจะตีเส้น trend line ก็ตีเส้น trend line ได้นะครับ เล่นตามเส้น trend line เนี่ยเส้นนี้ ถ้ามันทะลุไปได้ก็ผมว่าเออโอกาสที่จะ ปรับตัวสูง หรือใครอยากให้ยืนยันมากกว่านั้นก็คือ ให้เขาขึ้นมาในราคาประมาณ สิบเอ็ด ดอลลาร์ แล้วค่อยไปซื้อก็ได้นะครับ ยอมซื้อแพงดีกว่า ยอม มาขาดทุนในโซนโซนนี้ โอเคนะครับ ตัวซูชิผมว่า รอเขาปรับตัวอย่างเดียว คือคนใครที่อยากมาช้อนก็ช้อนได้ ที่ผมไม่อยากบอกราคา เพราะว่าบางครั้งมันมีโอกาสที่จะลงมาประมาณ ห้า ห้า ดอลลาร์กว่าๆ โอเคนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นตัว SAND อืม หลายๆคนก็คงจะกลัวว่ามันจะลงมา ก็ผมนับเป็นตรงนี้สามลงสี่ก็ A B C ก็ต้องรอการปรับตัว ถ้าเราดูค่า อาร์ เอส ไอ ผมว่าเขาอาจจะพักลงมาสักนิดนึง คนไหนที่ถือไว้ถ้ามันไม่หลุด ห้าจุดสองสี่ศูนย์ นี่ เพื่อนๆก็ถือไปเลย เหมือนผมมันผมก็อยู่โซนนี้กับโซนนี้อยู่ประมาณนี้ ผมก็ถือ ผมก็ไม่กลัวว่า เออนะมันจะลงมา ถ้ามันลงมา ตรงนี้มันก็ลงได้นะครับ เพื่อนๆ แต่ถ้าหลุดโซนโซนนี้ไปแล้วนี่ น่ากลัวสักนิดนึง คืออาจจะพักตัวลงยาว ในความคิดของผมคือเหมือนเดิม ตรงนี้นับเป็นหนึ่งสองก็ได้ ใครที่อยากจะนับ ผมขอนับตรงนี้เป็นสาม ลงสี่ แล้วขึ้นไปห้า ห้าก็ประมาณสิบเอ็ดกว่าดอลลาร์ รอบนี้มันก็จะเริ่มพักตัวลงมาแล้ว ก็ต้องเฝ้าระวังสักนิดนึง ตัวนี้ก็ใครที่เล่นสั้นผมว่าตอนที่มันขึ้น B นี่เพื่อนๆก็ขายแล้วรอช้อนซื้อในโซนโซนนี้ก็ได้ หรือรอให้เขาปรับตัวลงมาสักนิดนึง มันก็ขึ้นอยู่กับ Bitcoin ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว คือรออย่างเดียวห้ามหลุด ห้าจุดสองสี่ศูนย์ ก็พอแล้วนะครับ ตัวต่อไปคือตัวซิก ตัวนี้ถ้าเราดูภาพรวมรายวันนะครับ ผมนับเป็นหนึ่ง สอง สาม เพราะตรงนี้เป็นสาม ถ้าเราดูค่า อาร์ เอส ไอ มันขึ้นสูงที่สุดแล้ว ถ้าเราตีฟิโบนะครับ คือตรงนี้เขาย่อลงมาที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด แค่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็เราสันนิษฐาน ผมขอสันนิษฐานไว้ความเป็นไปได้คือตรงนี้เป็นสาม สี่ และตรงนี้เป็นแค่ A B แล้วขึ้นต่อ C นี่คือสันนิษฐานแรก หรือตรงนี้ สาม สี่ แล้วก็ ห้า จบไปแล้ว สิ่งที่สังเกตง่ายๆก็คือเมื่อเขาลงมาโซนโซนนี้ A ตรงนี้ ไม่หลุดย้ำว่าไม่หลุด ห้า บาท คือเราสามารถสังเกตตรงนี้ได้ว่าเขามีโอกาสขึ้นไปต่อ A กับ C นี่นะครับเพื่อนๆ A นี่มันคงจะเป็นไปยากนิดหนึ่งที่จะพักตัวลงมาลึก แต่ C นี่ขา C น่ากลัวเพราะว่ามันมีโอกาสปรับตัวลึก เพื่อนๆก็ต้องเฝ้าระวังเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้คือสรุปง่ายๆนะครับ คือ A หรือ C ถ้าเขาไม่ลงหลุดมาประมาณ ห้า บาท มันก็สันนิษฐานได้ว่าตรงนี้เป็นแค่ หนึ่ง ลงสอง เพื่อที่จะขึ้นห้า เวฟห้า ก็พฤติกรรมนี้ เหรียญ Bitkub ขอทำมาแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็ได้นะครับ เนี่ยเพื่อนๆถ้าเราดูนะครับ คือเหรียญ Bitkub คือหนึ่ง สอง ตรงนี้เป็นหนึ่ง สอง อีกหนึ่งครั้ง ขึ้นสาม แล้วก็ลงมาสี่ แต่ส่วนใหญ่ตรงนี้เขาจะนับเป็น A B C นี่คือ การนับของผมนะครับ แต่ถ้านับให้เข้าใจก็หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม ขึ้นไป ก็เหรียญ Bitkub ทำมาแล้ว เหรียญตัวนี้อาจจะทำเหมือนกับเหรียญ Bitkub ก็ได้นะครับ คนไหน ที่เล่นอยู่ก็ต้องระมัดระวังก็ห้ามหลุด ห้า บาทก็พอแล้ว ถ้าหลุด ห้า บาทก็ ออกก็แค่นั้นเองนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง B Forrest ด้วยนะครับ หากท่านใดอยากให้ผมวิเคราะห์เหรียญอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้ สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อน สวัสดี บ๊ายบาย